ก็นี่นะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ต่อนะครับ
ครับผมครับ
ก็ช่อง YouTube พี่ชื่ออะไร
อ่าช่างต่อพาทำครับ
ช่างต่อพาทำนะครับ นี่เขามีโปรโมชั่น ใครบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่ต่อเนี่ยทำอะไร
อ่ามีประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ จอ Android ครับ แล้วก็ประตูดูด
ประตูดูด
ทั้งทั้งหลาย
ของรถตู้
ฟิล์มกรองเสียงใช่ ทุกรถครับ
ทุกรถ
ตอนนี้พวกฟอร์ดเอเวอเรสต์เอยอะไรเอยก็ทำได้ครับ รถรุ่นใหม่ทำได้หมดครับ รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยทำได้หมดครับ
ว้าวนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ต่ออยู่กับแคะแซงแงที่กำแพงเพชร แต่ว่าถ้าแบบมาทำไม่ทันวันหลังก็ได้นะ
อ่า ได้ครับได้
นี่นะครับเขามีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นของพี่ต่อกดไลค์กดแชร์
ใช่ครับ
ในช่อง YouTube นะ
ใช่ครับ มีส่วนลดทุกรายการ
ส่วนลดทุกรายการไอ้ย่านะครับ
ครับผม
ไม่ไม่จำเป็นต้อง
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นต้องพรุ่งนี้
อ่ะไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
ทักมาได้เลยนะ
ครับผมครับ
อันนี้นะครับ
ทักแล้วนั่นน่ะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คนโทรมาทั้งวันเนี่ย นั่งนี่เป็นสิบรอบแล้วนะ
ครับ
ก็ประตูสไลด์ประตูดูดรถตู้หรือรถที่พี่ต่อบอกนะ
ได้ครับได้ทุกรุ่นครับ
ได้หมดนะครับก็
ปรึกษาได้ครับปรึกษาเข้ามาได้
อ่ะปรึกษาได้นะ ฝากไปกดติดตามพี่ต่อด้วยในช่อง
ได้ครับผมอ่าช่างต่อพาทำครับผมครับ
ในใน YouTube นะ
ใช่ครับใช่เลย
Facebook ล่ะ
Facebook ก็ฝาท้ายซิ่ง by ช่างต่อครับ
นี่นะครับ มีมี TikTok ไหม
TikTok TikTok ก็ใช้ชื่อ Facebook เหมือนกันครับฝาท้ายซิ่ง
แหม่
by ช่างต่อ
โอเคนะครับ อ่ะ พี่นุ้ยถ่ายนี้ให้หน่อย
พี่จะเอารถมาวันวันนี้หรือมาพรุ่งนี้?